เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะพาณิชย์จังหวัดตรังลงพื้นที่ตรวจสต็อกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพื่อติดตามสถานการณ์ด้านปริมาณป้องกันการกักตุนสินค้าและฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้านางสาวสุภากิจเกลียงทรงพาณิชย์จังหวัดตรังเปิดเผยว่าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตรังบูรณาการร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดตรังลงพื้นที่ตรวจสอบสต็อกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์บริษัทตรังวัฒนาฟาร์มจำกัดเพื่อติดตามสถานการณ์ด้านปริมาณป้องกันการกักตุนสินค้าและฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าโดยไม่มีเหตุอันควรรวมทั้งกำกับดูแลผู้ประกอบการให้ปฏิบัติตามประกาศคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการฉบับที่ 15 พ.ศ. 2564 ที่กำหนดให้ผู้ประกอบการรับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ผู้ครอบครองข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่มีปริมาณรับซื้อหรือปริมาณครอบครองข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตั้งแต่เดือนละ 50 เมตริกตันขึ้นไปต้องแจ้งปริมาณสถานที่เก็บชื่อและที่อยู่ของผู้ซื้อหรือผู้รับณวันสิ้นเดือนเป็นประจำทุกเดือนภายในวันที่ 10 ของเดือนถัดไปทั้งนี้ผลการตรวจบริษัทตรังวัฒนาฟาร์มจำกัดมีสต็อกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์รวมทั้งหมดจำนวนกว่า 2,000 เมตริกตันผู้ประกอบการมีการทำบัญชีคุมสินค้าและมีบัญชีการเคลื่อนไหวเข้าออกสินค้าอย่างสม่ำเสมอไม่เข้าข่ายการกักตุนสินค้าแต่อย่างใดสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตรังจึงได้กำชับให้ผู้ประกอบการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดห้ามมิให้กักตุนสินค้าหากพบการกระทำผิดจะดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีณ ประภัสมณีแสงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน